สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รวย Channel ในคลิปนี้มาดูผลสลากที่ออกไปก่อนหน้านี้กันครับ วันนี้ครับ ผลสลากออก สองหกหก สองสองเจ็ด เลขท้ายสองตัวผลออกแปดห้าครับ สามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่งผลออกสี่หนึ่งสาม หน้าครั้งที่สองผลออก สองห้าสี่ท้ายครั้งที่หนึ่ง ออกสี่เจ็ดสี่ สามตัวท้ายครั้งที่สองผลออก เจ็ดหกศูนย์ครับ เรามาดูกันครับมีสูตรไหนบ้าง ที่เข้านะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับ เป็นชุดสรุปนะโค้งสุดท้าย ที่ผม มาสรุปให้ไป ในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่งผมก็ ฟันไปที่ชุด เก้า สองเจ็ด ชุดเดียวครับฟันไปที่ชุดเก้าสองเจ็ด ซึ่งมันชนที่สามสูตรครับ ชนกันที่สามสูตรที่ชุดเก้าสองเจ็ด นะครับ นะ ยังไปไม่ถึงสามตัวตรงครับ ทำเต็มที่แล้วครับ วันนี้ มาแค่ สองตัวครับ มาแค่สองตัววันนี้ทำเต็มที่แล้วครับ สามตัวนะที่เน้นให้ไปก็พาไปที่หลักร้อยครับ ผลออก สองสองเจ็ดนะครับ ออกสองสองเจ็ด ก็ฟันที่ชุดนี้ครับ ชุดเดียวเนาะ ก็ ใครตามนะชุดสรุปที่ผมเน้นให้ไปก็ยินดีกับ ท่านที่ถูกรางวัลงวดนี้ด้วยนะครับ ส่วนสรุปเลขเด่นตัวเดียววันนี้เป็นเลขเจ็ด นะครับ นี่เป็นเลขเจ็ดที่หลักหน่วยครับ แล้วก็จะมีคู่เด่นสองตัวครับ เด่นเจ็ดกับสองก็มาสองตัวเลยครับ ในวันนี้ครับสรุปผมเน้นไปที่ชุดนี้เนาะก็เข้าที่สองตัวนะครับ ทำเต็มที่แล้วนะครับ ยังไปไม่ถึงสามตัวเนาะ ในคลิปนี้ครับผม จะมาให้ดูนะสูตร ที่ ยังเข้าอยู่นะส่วนสูตรที่ยังเข้าจะเป็นสูตรหลักหน่วยสูตรนี้ นะครับ สูตรหลักหน่วยสูตรนี้ครับ วันที่สิบสาม ดินเจ็ดกับเก้าครับ ส่วนอันนี้คือหลักสิบครับดินสองตัวนะครับ อันที่เป็นสูตรหลักสิบ นะดินสองตัวครับดินสองกับห้าครับซึ่งผมวันนี้มาที่เลขสองนะที่หลักสิบนะครับ นะ ก็มีสูตรนะที่เข้าจะเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยครับ ใครถูกเลข ชุดนี้ มาคอมเมนต์ บอกกันหน่อยนะครับ ท่านที่เข้าใหม่ก็ถ้า ไม่อยากพลาดนะแนวทาง จากรวย Channel ก็กดติดตาม และที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ชุดสรุปบนนะคนสุดท้ายแบบนี้ผมมา สรุปให้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับใน งวด ที่จะถึงนี้ก็จะเป็น งวดวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกแปดนะครับ สูตร งวดนี้ครับที่ยังเข้าอยู่เนาะสูตร จะเป็นสองสูตรนี้ครับ สูตรระยะยาวกับสูตรอันนี้สูตรระยะหวังผล สองสูตรนี้ยังเดินดีอยู่นะครับ ก็เข้าที่ชุดสองเจ็ด ซึ่งเป็นตัวเน้นที่ผมให้ไปเพราะว่าชนที่สามสูตรครับ ชนสามสูตรที่ชุดเก้า สอง เจ็ด ผลออก สอง สอง เจ็ด มาที่ชุดสอง เจ็ดนะครับเข้าสองตัวตรงวันนี้ครับ ซึ่งมาที่ตัวเน้น นะครับ ส่วนสูตรระยะยาวสูตรนี้ครับเดินมาต่อเนื่อง สิบเอ็ดงวดครับ วันที่สิบเอ็ดที่ผมให้ไปครับ ดินหนึ่งกับสองที่หลักสิบหลักหน่วยดินเจอกับเก้าครับ ซึ่งที่ผมจับคู่ให้ไปเนาะ อย่างงวดที่ งวดที่สิบเอ็ดจับคู่ชุดสองตัวให้ไปที่ สี่ชุดนะทำได้สี่ชุด ก็เข้าที่ชุดนี้ สอง เจ็ดครับ เข้าที่ชุดสอง เจ็ด ตรงๆเลยนะครับ ซึ่งก็มีอยู่ในชุดสรุปที่ผมมาทำให้ดู นะครับ นี่ครับมีอยู่ในชุดสรุปที่ผมเน้นให้ไปเพราะว่าชนอยู่หลายสูตรถ้าเรานำไปเทียบกันนะครับ สามตัวนี่พลาดไปครับ เพราะว่าหลักร้อยที่ผมมีพลาดครับก็ตีมาแค่แค่สิบหน่วย นะเข้าแค่หลักสิบเป็นหลักหน่วยครับ สองตัวครับผมวันนี้ไปที่ชุดสองเจ็ด เก้าเจ็ด นะครับสองตัวชุดสองชุดนี้เนาะที่ให้ไป ฟันก็จะเป็นชุดนี้ชุดเดียวครับ ก็เสียดายนะพลาดไปแค่ตัวเดียวครับ นี่คือชุดสองตัวระยะยาวครับที่ยังเข้าอยู่เนาะ เข้ามา สิบเอ็ดงวดครับ สูตรไหนที่เข้าผมจะมาทำคลิปแยกให้ดูกันอีกทีครับ ส่วน เลขดิน สองตัวครับวันนี้ ดินศูนย์กับสองครับผมก็เน้นไปที่เลขสองเพราะว่ามีหลายสูตรนะชนกับสูตรหลักสิบงวดนี้ครับเลขสอง นะครับก็ชนหลายสูตรก็มาจริงๆเนาะออกสองสองเจ็ด นะครับก็ติดมาที่ยังติดมาอยู่ที่สิบหน่วยครับสามสูตรนี้ติดที่สิบหน่วยครับ ซึ่งเลขสอง งวดที่ออกสองสองเจ็ดก็มาที่ ร้อยสิบเลยนะครับก็ติดมาสองหลักเพราะเลขมันเบิ้ลครับ สำหรับท่านที่ถูกเลขนี้ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ท่านที่เข้าใหม่ก็ กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมา คัดตัวนี้ให้อีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ที่ผม มาให้ดูจะเป็นสูตร ที่ยังดึงดีอยู่นะครับ ส่วนสูตรนี้ยังเข้าสองตัวตรงอยู่ครับ เข้าที่ชุดสองเจ็ดนะอันนี้จะเป็นแบบสี่ชุดตรงนะสูตรอันนี้ผมจับกับหลักร้อยที่ผมมีคือดินเก้ากับห้าครับก็ได้แปดชุด นะครับถ้าตัดสองตัวก็ดินที่สี่ชุดนะครับก็มาที่ชุดสองเจ็ดนะครับ ในคลิปนี้ครับผมจะมาทำสูตรวิ่งตัวเดียวให้ดูกันนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่นะครับจะเป็นสูตรวิ่งที่ได้เลขเจ็ดสูตรนี้ที่ผมสรุปให้ไปครับเพราะว่า ผมวิเคราะห์ออกมาให้หลายๆสูตรนั้นดิ่งเจ็ด นะครับดิ่งที่หลักหน่วยครับ เลขเจ็ดดิ่งหลักหน่วยเนาะผมก็ เน้นไปที่ สองจุดนี้นะครับสองเจ็ดกับเก้าเจ็ดนะครับก็ตัดออกมาให้จากชุดสามตัวที่ผม สรุปให้ไปคือชุดเก้าสองเจ็ดนะครับซึ่งมันชนที่สามสูตรนะครับ ส่วนสูตรสองตัวได้ยาวผมจะมาทำคลิปแยกให้ดูกันดีๆครับ ส่วน เลขวิ่งนะสูตรนี้ครับได้เลขเจ็ดผลออก สองสองเจ็ดนะครับ ก็มาสองตัวครับผมก็ กัน ไว้ที่คู่เจ็ดกับสองเนาะถ้า ถ้าเจ็ดมาก็อาจจะมากับเลขคู่อาจจะมาคู่กันเลขสองก็มาจริงๆทั้งสองตัวครับก็เข้าที่สองตัวเนาะ นี่ครับ ออก สองสองเจ็ดนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรนี้ให้ดูกันนะสำหรับที่ติดตามอยู่นะสูตรเด่นตัวเดียวที่ได้เลขเจ็ดสูตรนี้นะครับ ที่ผมสรุปให้ไปนะเด่นบนตัวเดียวคือเจ็ด นะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็เดินมาต่อเนื่องนะถูกเป็นห้างวดครับ สูตรนี้เข้ามาต่อเนื่องเลยครับห้างวดติดนะครับ อันนี้คือหลักหน่วยครับหลักหน่วยสูตรนี้ระยะยาวครับแบบคุกกี้ครับ นี่คือหลักสิบ นี่จะเป็นสูตรที่ยังเข้าอยู่นะครับหลักสิบกับหลักหน่วยครับก็เป็นสูตรเดินดีเนาะ ส่วนสูตรนี้ครับเป็นสูตร วิ่งตัวเดียวครับสูตรนี้ เดินมาแล้วห้างวดนะงวดแรกครับดิ่งเจ็ดมาที่สิบหน่วยครับก็สูตรนี้ชอบมาที่สิบหน่วยครับ งวดที่ สองดิ่งเก้ามาที่หลักสิบ ในงวดที่สามดิ่งหกมาที่หลักสิบงวดที่สี่ดิ่งเจ็ดมาที่หลักหน่วย งวดที่ห้า ดิ่งเจ็ดผลออกสองสองเจ็ดนะครับ ก็ยัง มีมาอยู่เนาะที่หลักหน่วยครับ ก็ถูกเป็นห้างวดติด ท่านนี้เข้าใหม่ครับในคลิปนี้ผมก็จะคำนวณ นะให้ดู สำหรับสูตรวิ่งตัวเดียวที่ได้เลขเจ็ดนะตั้งแต่งวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ สูตรนี้ครับใช้ตำแหน่งหลักแสน ไว้หลักหมื่นครับ ไว้สิบแรงครับ บวกด้วยสองของที่ครับห้าบวกสิบ สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด งวดแรกได้เลขเจ็ดผลออกสามที่เจ็ดครับ นี่จะเป็นวิธีที่สูตรวิ่งตัวเดียวครับ สถิติงวดที่สองครับ นำผลที่ออกงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ ใช้ตำแหน่งหลักแสน บวกกับหลักหมื่นครับบวกกับสิบแรง บวกกับสองคงที่ครับ แปดบวกสี่สิบสอง สิบเจ็ดบวกสอง สิบเก้าเป็นเก้าในงวดที่ สองผลออกแปดเก้าสี่ครับ ต่อมางวดที่สามครับ สูตรนี้ใช้หลักแสนบุหลักหมื่นบุหลักสิบแรงครับ บวกที่สองคงที่ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกห้าสิบสี่บวกสองเป็นสิบหกบวกกันแล้วได้เลขหก ผลออกห้าหกสามครับ สถิติงวดต่อมางวดที่สี่ครับ นำเลขของงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกสิบแรงครับ บวกกับเลขคงที่ที่สองครับเจ็ดบวกห้าสิบสองบวกสามสิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด งวดที่สี่บวกได้เลขเจ็ดผลออก หกแปดเจ็ดครับ งวดที่ห้าที่ผ่านมาครับสูตรนี้คำนวณออกมาที่เจ็ดมาลองคำนวณดูนะครับ สูตรนี้ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกสิบแรงครับ หกบวกสิบสองบวกสามสิบห้าสิบห้าบวกสอง เป็นสิบเจ็ด งวดที่ห้าดินเจ็ดผลออก สองสองเจ็ดครับ เข้าที่จะเป็นหลักหน่วยนะถูกห้างวดติดนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่หกนะครับ เราก็จะมาตามกันต่อเนาะสำหรับสูตรนี้ครับดินตัวเดียวนะครับเป็นสูตร ที่ เข้าดีนะครับ สูตรนี้วิธีคิดสูตรนี้นำหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกสิบแรงครับ นี่ก็จะเป็นวิธีคิดสูตรเด่นตัวเดียวครับ บวกสองคงที่ครั้งนะครับ สองบวกเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกบวกสอง คงที่เป็นสิบแปด ในวันนี้ครับบวกกันแล้วได้ที่แปด เด่นบนตัวเดียวที่ได้จากสูตรนี้ครับเป็นสูตรเดิมนะครับ อันนี้คืองวดเก่าครับคำนวณมาที่เจ็ดมาที่หลักหน่วยครับ นี่คือสูตรเดียวกันนะครับที่ผมมาคำนวณให้ดูในคลิปนี้นะครับ ใช้ลำหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกสิบแรกแล้วก็นำบวกที่สองคงที่ครับวันนี้ได้ผลลัพธ์คือแปดนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝ่ายเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ